กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกๆคนกันด้วย วันนี้ผมก็ได้แล้วปืนเสียงกรีดร้องยามค่ำคืนนะครับปืนนี่เลย ก็ มาดูที่ damage ปืนนี้กันนะครับ damage เสียงกรีดร้องยามค่ำคืนนะครับ ก็คือปืนอะไรเดียมันตั้งเนี่ย มีเลือดติดด้วย ก็คือความเสียหาย4ระยะก็2ความแม่นยำก็2ความคล่องตัวก็3คล้ายๆกับปืนติดกระเป๋าเลยนะครับผมก็ไม่รู้เพราะผมก็ไม่ได้เทียบปืนติดกระเป๋าผม ก็ไม่ทันนะครับอีเวนต์นั้นนะครับเนี่ย คล้ายๆเลยครับแต่ถ้าเราไปเพิ่มตัวไหน ตัวเนี่ยครับมันจะเพิ่มอัตราการยิงปืนพกเดียว 25% ก็ปืนนี้ก็จะยิงเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะ รีวิวก๊อปเซตแบบนี้ก่อนนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ กำลังโหลดอยู่ครับ ผมขอแบบทีมนะครับ มาดูแล้วว่าปืนนี้เป็นยังไงนะครับ ก็อีเวนต์นี้ก็อีเวนต์สุดท้ายเลยครับอีเวนต์ต่อไปน่าจะเป็นอีเวนต์คริสต์มาสนะครับ โอ้สุดยอด โอ้เล่นเหนือแตกเลยนะครับ ก็เล่นประมาณตี 5:30นะครับตอนนี้ก็ตี 6 7:30แล้วนะครับก็นานพอสมควรครับเล่น โอ้ต้องแบบว่าใช้ความขยันความตั้งใจนะครับ เนี่ยมันยิงเป่งช้านะครับถ้ายิงวันนี้ช้า โอ้โหดูครับตัวบอกเล็กมาก แม่งโคตรเล็กอะไรกับปืนนี้ โอ้ my god มันเล็กตรงไหนวะ โอ้เดียวของก็ทำมาผิดพลาดแล้วดูครับยิง โอ้ my god ทำไมมันยิงช้าอย่างนี้วะ โอ้เด็กจะช้าขนาดนี้โอ้แรงมากครับ my god my god snow ไว้ ก็ยิงระยะใกล้ๆเท่านั้นนะครับปืนนี้ เนี่ยยิงสักกี่นัดตายวะ อ๋อยิงศัตรูประมาณ4นัดตายนะครับปืนนี้ไอ้นี่ก็บังอยู่ได้ โอ้โหยังเด็กกากเวนเลยจอมเวน ก็ยิงไม่ค่อยเล็กผมว่า คล้ายๆกับปืนติดพกกระเป๋ามากเลยครับปืนนี้ เอาเดี๋ยวผมจะเล่น นานคลิปนี้ก็อาจจะประมาณ5 นาทีได้เดี๋ยวผมจะมาใส่ชุดนี้ดูนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวชุดนี้เล่นไม่เต็มที่ดีนะครับต้องมาเล่นสักนิดนึงก่อนนะครับ เอาครับ โอ้แม่งโคตรจ้า มาเล่นฟรีสำหรับทุกคนดีกว่า บอกไว้เลยว่าถ้าการเล่นฟรีสำหรับทุกคนก็คงจะเจอแฮกกำดักจับผีโคตรเต็มเซิร์ฟเลยผมเจอมันโอ้ยปวดหัวปวดหัวโอ้ยรำคาญโอ้ยแม่เจ้า ก็ปวดหัวเลยครับทุกคนเมื่อกี้เจอแต่กำจัดจับผีนะผมก็ได้แล้วในที่สุดปืนนี้นะครับ ปืนเสียงกรีดร้อง ว่าแล้ว ว่าแล้วว่าแล้วเล็กตายหน่อยเล็กพูดใต้หน่อย ผมว่าแล้วมันต้องเจอกับดักจับผีไม่ได้ โอ้แม่งดูว่าทุกคนกับดักจับผีทั้งนั้นเลยไอ้เหี้ยเอ้ยมึง ไอ้เหี้ย กูไม่ใช่เว้ยไอ้กากไอ้สัตว์นรกไอ้เหี้ยหน้า ไอ้ไม่ไหวแล้ว ไอ้เปรต ไอ้มันจะได้ยังไงแล้ว โอ้ยไม่กอดไม่กอดมา รอ ตาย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 บ้าน ตายตายแบบนี้ตายบ้านเมืองบ้านเมืองอัลลอฮฺอักบัรเน่ กะกะโอ้กูได้เล่นสักทีนึงก็สนุกหน่อยครับ โอ้ยเมื่อไหร่จะได้เล่นวันนี้กู โอ้ยปวดหัวรำคาญ พวกบ้าอีเวนต์ก็ไม่เสร็จไอ้กาก จ้าแต่กันดักจับปีห้ยมั่ง ผมก็ใช่ขอโทษด้วย เอามาเล่นแบบทีมดีกว่าไม่รู้จะเล่นยังไงมันก็เจอกันดักจับปีมาเล่นแบบทีมก็เจอตัวกาอีโอ้ย มันประสาย จังเลย ครับ กูว่าแล้วเจอเหมือนเดิมอีกแล้ว เปิดเสียงสักนิดหนึ่งครับท่านผู้ชม
ติดเรือลาวออกไปเร็ว
เอาละครับตอนนี้เรามาเล่นกันเนี่ยปืนนี้เลยนะครับเป็นปืนที่สยองโดดโดดโดดเลย มารีวิวกันเลยดูมันนะครับปืนนี้จริง คล้ายๆปืนติ๊กโอ้โหต่อไปคล้ายๆปืนดิดกระเป๋าเป๊ะเด๊ะๆเลยนะครับเนี่ยท่านผู้ชมโอ้ my god my god โคตรกาก โอ้โหแม่งโคตรกาก กูจะยิงให้ด้วยบัตรซบ ว่าแล้วตาย เนี่ยมันจะยิงช้าใช่ไหมครับถ้าเราไปใส่ชุด สายดำเนี่ยจะใส่ดู มันจะยิงขึ้นเร็วกว่าเดิมหรือว่าชุดคาวบอยก็ได้แล้วก็ที่ก็ใส่ไปเลยชุดคาวบอย กับชุดสายดำมันก็เหมือนกับเดี๋ยวขอเปลี่ยนปืนก่อนนะครับ เดี๋ยวอยู่ไหน ว่าแล้วกูตายอีก กระตอกคูกระเตากระเตาอยู่ไหนกระเตาว่าไม่พบอยู่นี่เองครับ มากันเลยว่ามันจะยิงยังไง ไอ้เปรต โอ้ยยังไม่ได้กูใจแล้วนี่หว่า ไอ้ห่าเอ้ยมึงไอ้ห่า มา เนี่ยถ้ามึงจะยิงเร็วกว่าเดิมครับโอ้ my god โอ้ตาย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 แล้วมึงตายแล้วมึง โอ้ตายแล้ว โอ้ my god แรงมากครับท่านผู้ชมได้โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับแต่ข้างบนเลยมึง หนีไปหนีไปไหนไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้แม่งสัตว์นรก โอ้ยไอ้เพื่อนฝาแฝดมึงมีด้วยเหรอ ไม่ก็เรามาเป็นเพื่อนกัน อ๋อเรามาเป็นเพื่อนกันโอ้ยจะไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งโคตรกากปืนนี้ โอ้โห
อย่าบังอุ้มบังอุ้มอ่ะบังอุ้ม
เนี่ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกเลยโอ้สูโชว์ฝีมือดูโชว์ฝีมือดูไอ้ห่าเอ้ย
ยี ทีแล้วมังไม่กินอะไรเลยนะ
แม่งระยะใกล้ไม่ได้ครับระยะไกลไม่ได้ครับปืนนี้ โอ้โหแม่งโคตรกาก ปืนบ้าเลยว่าปืนนี้กูไม่ชอบเลย เริ่มหมดแล้วจนป้อมันกากมากรู้ครับมันยิงได้เกณฑ์นี่แหละกูก็ตายอีก เออว่าแล้วกีตายแรงกว่าอีกเฮ้ยเอ้ย ก็ดีอะปืนนี้เล่นมาได้เล่นๆนะครับ ก็ไม่ได้เท่าปืนหมาป่าเหล็กนะครับแรงกว่าเยอะเลย โอ้ยไอ้เหี้ยอย่าบอกตัดซองกะไอ้ว่าแล้ว ก็คลิปนี้ก็ขอ ไม่มีอะไรมากครับก็ขอ เพียงไว้แค่นี้ก่อนนะครับซากุระยูกุดขอฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ไอ้กากปืนเลยที่เอมึงโอ้ยก็ ขอฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับและติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย